ถืออยู่ดีเด้อ๋อจ้าจ้าจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราพามาเที่ยวนะคะ park นะคะ park ชื่ออะไรนะ Ab-o-Atash Park นะคะ Ab-o-Atash Park ที่นี่ก็จะมีน้ำตก แล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมาย มีสะพานนะที่ใหญ่ที่สุดใน Tehran นะ เดี๋ยวตอนเย็นเย็น
ไม่มีไฟ
ไม่ตัดไว้ไม่ตัดพูดผิดตอนเย็นๆนะลิ้นพันกัน ตอนเย็นๆจะมีการเปิดไฟนะ สวยงามมากนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะมีน้ำตก มีลานการแสดงมีการเล่นสกีหรือลาน เล่นสเก็ตด้วยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามกันนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยจะ pan ไปร้านเขา อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอะ
ที
เครื่องผลิตนะ
่
เป็น
น้ำกุหลาบอ่ะ
เครื่องผลิตน้ำกุหลาบบริสุทธิ์แท้นะคะ ของประเทศอิหร่านนะคะ เครื่องสกัดน้ำกุหลาบแท้ วันนี้เรามาเดินเที่ยวกับเพื่อนนะคะ กับเด็กๆ
กุหลาบ
อันนี้ก็จะเป็นร้านขายน้ำกุหลาบ
ที่สกัดออกมาแล้วก็จะประมาณเนี้ย
เขามีให้ taste ด้วยนะทุกคน
เทสอยู่เนี่ย
No thank you I กลัวโคโรนา I ไม่กินหรอก บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะเขาจะมีแบบ taste ให้ด้วย แบบ taste ของขายน้ำกุหลาบ
อันนี้เครื่องเงินป่ะหรือจะทำอะไร
เขาอยากพูดภาษาอังกฤษบ้างอะไรบ้าง อ๋อร้านนี้ขายนาฬิกานะคะ คือถ้าสมมติว่าเราพูดภาษาฟาร์ซีอ่ะมันจะไม่ให้ถ่ายพวกนี้มันจะ
เวลากาเก๋เนาะเก๋เนาะ
contact กับต่างชาติมากกว่าไหม สาวๆดูตาก็รู้ว่าสวย
นี่สวยนี่สวยพวกเครื่องเอแก้วเอเนี่ย
เครื่องแก้วเครื่องแก้ว คลิปนี้คุณต้องยาวแน่เลย
ไปตัดเอา
ไม่ต้องมองหรอกค่ะ ดิฉันไม่ได้ถ่ายคุณนะคะ ดิฉันถ่ายเครื่องแก้ว
โลกกับซีสัน
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ที่นี่เรียกอะไรนะ
Park อวตาร
Park Ab-o-Atash Park เป็นสวนสาธารณะนะสวนสาธารณะของประเทศอิหร่านนะ อยู่ที่ Tehran นะคะ Ab-o-Atash Park นะคะ เขาก็จะมีตลาดเล็กๆนะคะสำหรับขายของขายก็มีเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกเปิดบูธขายของมีเสื้อยืด ดิฉันยังไม่ได้สวัสดีนะคะ สวัสดีมือเดียว สวัสดีสวยๆสวัสดีมือเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวนะคะ park นะคะ ทำไมดูหน้าซีดจังเลยอ่ะหน้าเหมือนคนป่วยมากเลยเนาะ
ไม่ซีดหรอก
วันนี้พามาเที่ยวเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น park นะAb-o-Atash Park ใช่ไหมเด็กๆ Ab-o-Atash Park นะคะ อยู่ที่ Tehran นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ไม่ได้มองกล้อง วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินเดินตลาดเป็นตลาดแล้วก็เปิดบูธเล็ก ๆ นะคะ ขายของเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน
นี่อยากได้อันนี้อยาก แก้ว มันจะมีแก้ว
อันนี้จะเป็นพวกเครื่องเขาเรียกอะไรทองแดงป่ะ
อืมคล้ายๆทองแดง
ทองแดง
สวยนะมันจะ
สวยจะมีพวกชงชา ชงกาแฟ
มีแก้วไวน์พร้อมนะ
ชุดรับแขกอะไรอย่างเงี้ย
กูมีมาเมื่อไหร่เห็นที่บ้านอ๋อสวยๆ มันเก็บความเย็นได้ดีพร้อมนะมึง
เหมือนแก้วไอ้แก้วอะไรวะบ้านเราอะที่มันเป็นสวนสังกะสีป่ะสแตนเลสเหรอแก้วสแตนเลสเนาะ
คล้ายๆ
บรรยากาศประมาณนี้นะจ๊ะ เดินอ้อมกันเลยทีเดียว ผู้คนอัธยาศัยดีมาก ฟังเสียงมาก อันนี้ก็จะขายเป็นคล้ายๆพรมนะ เป็นคล้ายๆแบบผ้าทอเปอร์เซีย ลายเปอร์เซียเปอร์เซียนะคะ เขาก็จะเอาลายพวกนี้จะเป็นลายของเปอร์เซียนะ ก็จะเอามาทำกล่องนะคะ เป็นกล่องแบบนี้มีแก้ว แล้วก็จะมีพวกเป็นทำเป็นกรอบรูป กล่องกระดาษทิชชู่นะคะ มากมายหลายอย่างเลยทีเดียว อันนี้เป็นร้านเซรามิก ใช่ไหมเซรามิก
โคกน้อยโคกน้อย
เฮ้ยมีครกมีครกครก มันจะตำอะไรได้เนี่ย
เอาก็ไปทำพวกไอ้นี่ไง
ครกส้มตำ ครกส้มตำ แกกันเหรอ
แต่การมาทำเหมือนกับว่าเออเหมือน
เม็ดทรายเป็นทรายๆข้างนอกนะ เป็นขัดทราย สวยเนาะ น่ารักมากเลยอ่ะ อันเนี้ย
اینا عالیه، اونا خیلی خوبه.
เออเคลิคู่เออเออ very okay
فروش 20 عالی.
อันนั้นอะไรอ่ะ
ร้านอาหาร
บรรยากาศมันกึ่งกึ่งจะมืดไม่มืดมันเวลาถ่ายออกมาเลยไม่สวย อันนี้ทางเข้าโอ้โหมองไม่เห็น มองไม่เห็นจ้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ทำไมปากแล่ปากดำจังเลยเนี่ย คือถ้ารีบอยู่รีบพวกเขากำหนาเลยนี่ <laughs> นะคะโอ้ยตาเขียวตาเหลี่ยตาดำ สะพานนะคะ สะพานจะเป็นข้ามจาก park ตรงนี้นะคะไปอีกหนึ่ง park นะ ก็จะอยู่ที่ Tehran นี่แหละแล้ว เดินไปสะพานกำลังเดินไปสะพาน มีรถด้วย สำหรับคนเดินไม่ไหว ที่นี่คือ AB Park นะหรือ Ab-o-Atash Park นะคะที่เป็นสะพานที่ใหญ่ที่สุด ใน Tehran นะคะ
หาหน่อไม้เขาไปหาหน่อไม้
เพื่อนชวนไปหาหน่อไม้แบบ
มีร้านอาหาร
สะพานก็จะเป็นประมาณ3ชั้นนะก็จะมีร้านอาหารด้านล่างด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะพาไปชมกันนะคะบรรยากาศนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ที่นี่ก็จะมี2 park นะก็จะมีฝั่งของเรานี่อีก1 park แล้วก็ฝั่งที่ข้ามสะพานไปเป็นอีก1 park นะอันนั้นก็จะเป็นป่านะคะไม่มีอะไรก็จะเป็นป่า ไว้พักผ่อนหย่อนใจกันเลย
นั่งปิกนิก ร้านนี้เป็นนั่งปิกนิก
คนเยอะมาก แช่เชื้อตามมัธยาศัยจ้า
แล้วตรงหอชมดาวอยู่นั่นหอชมดาวหอที่ว่า เรียนรู้เกี่ยวกับดวงดาวนะอยู่ตรงนู้น
หอดูดาว
ไม่ใช่ดูดาวมันถึงว่าเรียนรู้
อ๋อไม่ใช่ดูดาวไม่ได้ส่องดาวใช่ไหมแต่เป็นการเขาเรียกอะไรอะ
เออไม่ เหมือน
ศึกษา
ศึกษา
ดาราศาสตร์
อะไรประมาณนั้น
อะไรวิธีอะไรละล่องโลกอะไรกาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรประมาณนั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เขาเปิดให้ ชมบ่
ไม่มีขากล้องอ่ะ
เอามาแต่วันมันต้องมี คือมีตรงนี้
ไม่มีขากล้องบน The gang The gang The gang เรา
เสื้อผ้าใส่ปานนัดกัน
กูว่ามันฟ้าแฝดใส่เสื้อนี่ ถ้ากันเลี้ยวบังโจรซอยกูในด้าสูเขาสิกระซากโทรศัพท์เด้
ไม่บอกกล้า
แลนท่านเขาบ่ล่ะ
อยู่กับอ้อนผมแม่อยู่ซึ่งหาแม่พอดามอยู่ตรงนี้เป็นโดน
اینو بگیر که من بتونم کاری کنم.
โอ้โห หลานชายบอกว่าเดี๋ยวจะเป็น security ให้เองจะดูแลเองเดี๋ยวโจรมา
มันบอกว่า ซื้อกระเป๋าแล้วแม่มาสั่นบอกว่าซื้อถุงแล้วแม่
เออ เออเออ
ซื้อถุงแล้วแม่ไม่ได้นี่มันจะได้ แลนได้มันจะได้นี่ได้ทีนี้
เออมีคนมาคุ้มกันเว้ยวันนี้กูไม่กลัว เออมันยกสองนิ้วใส่กล้องพร้อมมันยกไม่ดูกูบ่เห็นว่านี่
ก็มานี่ดูสิการแต่งตัวเขามันก็บอกไปด้วยนะมันจะมีแบบสองแบบแบบที่
ของประเทศอิหร่านนะ การแต่งกายนะคะก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ
ช่วงนี้อากาศ ร่มก็คนออกมาเดินพักกัน
ก็จะมีแบบที่เคร่งก็จะใส่ผ้าคลุมสีดำๆนะคะอย่างที่เห็นนะแล้วก็มีแบบไม่เคร่งก็จะแต่งตัวเหมือนปกติทั่วไป
วัยรุ่นผู้ชายเห็นบ่เห็นบ่กางเกง
วัยรุ่น
แต่งตัว
นี่นะคะการแต่งกายของสาวๆอิหร่านนะคะคนไหนที่เคร่งก็นั่นแหละค่ะชุดดำๆนะคะคลุมไปนะจ๊ะ
ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการแต่งกายนะคะ ของสาวๆหรือหนุ่มๆชาวอิหร่านยุค 50 นะคะก็สมัยพระเจ้าชานะคะนับถือศาสนาอิสลามแต่แต่งกายปกตินะคะแต่งกายเหมือนคนทั่วไปนะจนมาถึงตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนกฎหมายแล้วก็ จนมาถึงปัจจุบันนะคะผู้นำศาสนานะคะ ก็มีกฎหมายบังคับให้แต่งกาย ตามศาสนานะคะอิสลามนะคะก็ที่เห็นได้ชัดก็จะมีซุนนีชีอะนะคะแล้วก็มีศาสนาคริสต์ร่วมด้วยนะคะแต่ทุกคนก็ ต้องแต่งกายตาม ที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นนะคะฝากกดติดตามนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ